กำลังดักอวนนะครับ
ดักปลากดทะเลนะครับปลากดจานดักเองไว้ดักเองไว้
ดัก รอน้ำนะครับนู่นครับ
ดักรอน้ำไว้ครับนี่ดักรอน้ำไว้ดูนะครับตรงนี้ก็ดูนะครับตรงนี้ก็ดูปลากดครับ
ดูครับ ดักรอน้ำไว้ก่อนนะครับ
เขาเรียกว่ากดฉากไอ้นี่
กดจากนะครับ
มันกินดีครับปลาสองน้ำมัน
เป็นปลาธรรมชาตินะครับปลาตรงน้ำ โอ้ดักรอน้ำเอาไว้นะครับเดี๋ยวน้ำมันจะขึ้นนู่นครับน้ำทะเล
น่าจะดี
ข้างหลังครับ
จะดูก็มีนะกรองนี้ครับจะดูก็มี
นี่ครับหากินกันแบบบ้านๆนะครับ ดูครับ ไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวรอ4 ทุ่มนะครับน้ำมันจะขึ้นมา
น้ำจะขึ้นมาเต็มแล้วก็
ปลาก็จะมาเล่นน้ำนะครับ
ปลา มาเล่นน้ำเข้ามาเล่นน้ำแล้วก็เฉือกันแน่นอนพรุ่งนี้ครับ ไปดูนะไปดูตอนต่อไปนะครับออกไปไหมทะเลนู่นกันตังครับกันตัง
โอ้สายนี้ออกกันตังเหรอลุง
ออกกันตังครับบอกกัน20 กว่าโลเฉือกันตังเกาะลิบงพวกนี้
โอ้มาจากไหนนะครับคุณลุงน้ำ
พัทลุงครับพัทลุงนี่น้ำจากนี้มาจากพัทลุงภูเขาเขาบรรทัดครับผ่านมาอำเภอปะเหลียนก็อำเภอยะตะขาวปลาเยอะครับในคลองนี้ปลาเยอะมีปลาจะโดมีปลากระพงขาวกระพงแดงเกือบทุกชนิดเลยเรียกได้ว่า
ตอนเช้าลุงมาดูกี่โมงอะตอนเช้าเช้านะเดี๋ยวผมไปตามมาด้วยนะ
ตอนเช้า 5 โมงเช้า ครับช่วยติดตามมาด้วยนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วย
โอ้จ้องอะไร Konpar กลางเมืองไหมลุง
นะ
Konpar กลางเมืองไหม
Konpar กลางเมืองครับ Konpar กลางเมืองครับ
โอ้
มีแต่ ความสนุกสนานครับมีแต่ความเพลิดเพลินครับ
นี่ครับเดี๋ยวก็
กดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับนะ
ติดตามเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าจะมาลุ้นอีกทีนะครับเดี๋ยวดักเสร็จก็โอเคครับเดี๋ยวลุ้นอีกทีตอนเช้านะครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เวลาดูยังครับคุณลุง
นี่ครับนี่ดู
โอ้นี่ครับ
นี่ตอนนี้มาแล้วครับนี่
นี่ครับปลากดครับโอ้
กล่องสองกล่องนู้นครับนู่นตวงด้วยนี่
โอ้นี่ตัวกัน
นี่กำลังนี่
โอ้นี่ไปอยู่ด้วยมั้งนะ
ดักเองไว้เลยครับดักเองไว้เลย
โอ
นี่เมื่อคืนน้ำท่วมน้ำเยอะเมื่อคืนนี้
้
นี่
ตอนนี้น้ำลดแล้วใช่ไหมลุง
เอาปลดปลาก่อนเนาะตื้อ
ผมตุงนะโอ้
ปลากดกับโลละ250นะครับ
ละ 250
นี่โลละ 250ครับ หนามมันออก
โอ้วิธีการปลดนะครับอักน้ำนะครับคุณลุงว่าอักน้ำ
หนามมันออกครับ
นี่ครับ
มันมีพิษนะครับนะมีพิษ มันเหมือนคล้ายๆปลาดุกมาแล้ว นี่ครับนี่แกงไก่ส้มแกงไก่ส้มแกงไก่ส้มครับ
นี่ หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดอง ใครสนใจสั่งได้เลยครับสั่งได้เลย
จากตาปุ๋ยนะครับ ตาปุ๋ยตาพญานะครับ มันวิ่นแน่นะลุงนะ
มันปิดแน่นอน
เดี๋ยวลุ้นนะครับว่าหลังนี้จะได้กี่ตัวนะครับมีตัวนี้2ตัวครับนี่1ตัว กี่ลังลุงอ่ะโจ้งมาลุงเดี๋ยวว่าโอ้รามนะอันนี้อัน
นี่ที่หนึ่งที่หนึ่ง
หนึ่งนะครับ
นี่ขยะครับไม่ใช่ปลานี่
ลุ้นต่อครับว่าจะมีอีกไหม โอ้นั่นมีตัวเลยนู่นปูกันนั่นปูกันนั่น นั่นเลย
นั่นปู
โอ
นี่ปูครับนี่ปูครับปูมีตัวเมียนะครับ
้ โอ้โห
ตัวเมียนะครับตัวเมียนี่ติดอยู่แล้วครับ
มันมากินปลานะครับนั่นเลยครับมากิน
มันมากินปลานี่
ปูเลยครับ
อาหารการกินสมบูรณ์นะครับในนี่ในป่านี่มันสมบูรณ์หมดเลยนี่มีปลา มีปูแล้วก็มีอ๋อยพอน้ำ
มีกุ้ง
มีกุ้งพอน้ำขึ้นเยอะๆมันอวน
มันจะมากิน
มากิน
โอ้ตะเบือลุงปูนปะเบือ
โอ้นี่กี่คน
ดูวิธีการปลดปูนะครับป๊บ
ครับนี่ครับ มึงมีใต้เวลาขี่มือกูเถอะ
ไม่ได้เลยกี่พอเถอะ
อันนี้ครับตัวเมียนะครับ
โอ้นู่นครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับปู ดำไหมลุงปูดำไหม
ปูดำนี่ปูดำครับ
โอ้โหปูดำครับปูไข่นะครับ
ตัวนี้โล250ครับตัวเมียมัน
โอ้ดูตรงอาทิตย์นะครับลุงว่าดูตรงอาทิตย์นะครับ
ตัวเมียมันครับ นี่ครับ
โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โหไข่นะครับ
นี่ตัวเมียครับนี่ดูตัวเมียนะครับนี่ไก่เต็มเลยนะครับไก่เต็มกระดองเลยนะ
โอ้ โหไข่เต็มกระดองเลย
นี่ นี่ธรรมชาติเลยนะครับนี่
โอ
ธรรมชาติเลย
้
ดูนะครับดูครับ
ไข่นะครับนี่ครับดูครับตัวเดียวครับใหญ่นะครับ
นี่ ใหญ่ครับ
มันมากินปลาครับโอ้โหฝีมือจริงครับพ่อลุงเรานี่เรามากินปลากดตัวนี้ครับ
ครับมากินปลากดตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเหยื่อมันครับ
เดี๋ยวว่างๆจะไปจับไปดักปูอีกนะลุงนะ
ไปจากปูนู่นซื้อมาแล้ว
ซื้อที่ดักมาแล้วเดี๋ยวว่างๆไปดักปูเลย
ซื้อ จากมาแล้วไม่ว่างตีอยู่ เอาครับ นี่ปรากฏนะครับตัวที่สามปูกินแล้วแต่ว่า
นี่ปลากดตัวที่สามนะครับ โอ้ตัวนี้แค่นานไม่ได้นะ ปูกินไงเนี่ยครับ
ปูกินแล้วครับ ดูครับตาวันมันคีบหมดเลยนี่หมดเลย
โอ้ยเลยนะ
มันนี่หมดเลยครับนี่ดูตอนมันนี่มันกลมนะปูนะปูมันกลมครับนี่
แอกมาเลยนะ
วันใหม่
มันหนีบแอกมาเลย
วันใหม่วันซื้อเมื่อวานครับ
โอ้ ร้ายจริงครับปู ได้มา3 ตัวแล้วครับ นี่ครับ3 ตัวแล้ว
สามตัวแล้วนะครับ
นี่หลังแรกนะครับได้3 ตัวแล้ว อย่างมั่งเลยมาลุงหลาน
นี่ครับนี่ตัวของเรา
น้อยป่ะลุง
นี่ตัวนี่ดูครับ
น้อย
นี่อยู่
โอ้ ลุงครับดูครับ
นี่ครับตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ครับ
นี่ตัวที่สี่ครับดูครับนี่ครับ
นู่นตัวที่ห้าครับนอนนู่นนอนนู่น
โอ้ย
นอนอยู่นี่ครับ
นี่ตัวที่สี่นะครับ โอ้นู่นตัวที่ห้าอยู่นู่นครับ
ตัวที่ห้าอยู่นะครับ
นู่นตัวที่ห้าอยู่นู่นครับ โอ้นู่นมันไปลุง โอ้เก้าเก้าอยู่นู่น
เยอะตัวที่ห้าตัวที่หก
ดูครับดูครับ โอ้เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ ได้ผลนะครับ
นี่ตัวที่ห้าเลยนี่ ใช่ตัวที่ห้าเลยนี่
โอ้มันตัวที่ห้าแล้ว
ครับตัวที่ห้าครับ
ตัวใหญ่ๆนะครับ
มันกินอร่อยกดนี่ครับธรรมชาติครับไม่ใช่กดเลี้ยง นี่ตัวที่หกนะครับนี่ตัวที่หก
นู่นตัวที่หกครับนู่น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 
นี่ตัวที่หกตัวที่เจ็ด ปูกินไปแล้ว
โอ้โห
ปู
ตัวที่เจ็ดไม่เหลือปูนะครับ
กินแล้วปูกินไปแล้ว
อุ้ย นู่นตัวที่เจ็ดปูกินไปแล้วเหลือต้นหนึ่ง
เหลือต้นเดียวแล้วครับปูกินแล้วครับ
โอ้ตัวที่หกไปก่อนครับ แสดงว่าปูยังมากอยู่นี่
มันมาดักปูแต่นี่ดีกว่า
ดูครับรอบๆนะครับนู่นครับ พอน้ำขึ้นน้ำเต็มหมดเลยนะครับ ที่ดักรอน้ำนะครับ นี่ครับปลามาเล่นน้ำ
นี่พอน้ำตายน้ำเป็ดน้ำข้าวค่ำ10 ค่ำนี่ ดักในบางเลยในบางนี้ดักในบางนี้อะไรเลยน้ำไม่เอง
อ๋อน้ำขึ้นอยู่เลยไม่ลงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
น้ำจะเต็มหมดเลยนะ
ใช่น้ำตายนี่น้ำตายอันนี้ปูกินแล้วครับ
ตัวเหลาข้างหลังนู่น
ไหน
นั่นเลย
นะ
นู่นนอนอยู่
โอ้โห มองไม่เห็น
นู่นครับโอ้หมาครับลุงลุง อุ้ยเยอะเยอะเยอะ นั่นลุงติดตีเนี่ยตัวมัน
ไม่เลย
อันนี้ที่ปูกินนะครับเหลือแต่หัวทิ้งไปนะครับนี่ครับนี่ครับปูกินไปแล้วอันนี้ทิ้งเลย
นี่ครับ
โอ
นี่ตัวที่7ครับแล้วก็นี่ตัวที่8ครับ
้
เยอะครับที่นี่หากินแต่คนไม่ขี้เกียจครับเยอะหากินได้เยอะไม่ต้องซื้อกับข้าว
กับข้าวพอได้ครับ
กุ้งหอยปูปลามีเยอะกับแถวนี้
กุ้งแม่น้ำก็ตัวใหญ่นะครับ
กุ้งกำกามครับ
โอ้ได้เยอะครับได้เยอะ นี่ขนาดหลังแรกนะครับ ดูครับ นี่ขนาดหลังแรกนะครับ ยังมีอีก2-3 หลังนะครับเดี๋ยว
เอาเลยครับนี่ตัวเป็นๆครับยังเป็นอยู่นะครับ
นู่นอีกครับ ยังเป็นอยู่นะครับยังไม่ตายครับปลา
เพราะว่าน้ำมันพอแห้งครับน้ำลงพอแห้งครับตอนเรามาดักกัดนี่มันจะไม่มีน้ำ
ไม่มีน้ำ
เรามาดักแห้งไว้เลยดักแห้งไว้เลยดักรอน้ำ
โอ้ได้เหลือลุงเดี๋ยวก็ดูครับได้เยอะไหมครับ
สุดยอดครับ
โอ้ย ยังดิ้นอยู่เลยครับ
หากินปลาได้กินกัน
ยังดิ้นอยู่ครับนั่นนะ
นี่ตัวที่8นะครับนี่ตัวที่8
เป็นอยู่เลยครับ
นี่ตัวที่8ครับ
นั่นนะ
นี่ปูด้วยนะครับปูด้วยนะครับ
ผมมีปูอีกแล้วครับ
อันนี้ปูอีกแล้วครับปูอีกแล้วครับ
มีปูอีกแล้วนั่นครับปูครับ
นี่ครับปูครับปูครับมันมากินปลาครับ
มากินปลานะครับเจ้าปูนะครับมีที่จับปูครับ ใหญ่นี่นะครับเก็บนะครับปู
ถ้าตาหนีมันเจ็บนะครับปูนี่ระวังกินหมดลงแต่ว่ากินตาวนหมดเลยกิน
จริงวัดปู
ตัวที่9แล้วครับนี่
เดี๋ยวที่ข้าวแล้วนะครับ
กับประมาณโลกว่าแล้วครับ
นี่ครับประมาณ
ประมาณโลกว่าแล้ว
คือไปเต็มตุงเลยครับโอ้
ไม่ได้ขายครับกินกัน
โหตัวนู้นใหญ่ดู
มีเยอะนะครับปัก ปลอดสารพิษ ทุกอย่างมีเยอะมีถั่วฝักยาวมีมะเขือ
คะน้า
ผักกาดหน้าผักกาดขาว
โอ้
มีมันลูกมะระมีเยอะ
ลูก มะระก็มี
มะระก็มีนะครับ
โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับไม่ครับตัวนี้ใหญ่ครับ
เยอะนะครับ นี่ตัวนี้ใหญ่ประมาณ2-3 ขีดครับ
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่เมื่อกี้
โอ้เยอะเยอะครับเยอะ
โอ้ดูครับติดโอ้ย
ตายแล้วตายแล้วครับตายแล้ว
โอ้ย
นี่ตัวที่ 11 ตัวที่12
โอ้ย
13 14ครับดูตัวติดไปหมดเลยครับ
โอ้ย เดี๋ยวโอ้ย
หลอดหมดเลยนะ
โอ้ยตัวนี้น้ำไป
นี่ครับนี่
โอ้ยนู่นครับ
ครับดูนะ ติดเยอะติดเยอะอยู่
ฝีมือจริงคุณลุงนี่โอ้ยดูครับ
ติดเยอะครับติดเยอะอยู่ครับ
โอ้เยอะเยอะครับ โอ้นู่นครับ ดูครับ
ไม่ค่อยถูก มันไม่วางมันคนละเรื่อง
ไม่มีหรอกปลาไม่มีแล้ว
มันมาวางมันคนละเรื่องกัน
โอ้ย สุดยอดครับนี่ครับตาผุยครับ
วิธีการหาปลานะต้องมี ต้องรู้กันนะปลาเดินทางไหนมาจากไหน
ในมือหนึ่งนะครับกับการหาปลาทะเลนะครับ
ครับนี่ครับนี่ดูครับคือมันมีทางมันไปครับปลานี่
ดูครับโอ้
ปลาก่อนจะถูกกัดนะครับมันก็ เดินมันเดินตามไล่ตาอวนก่อนแล้วก็มันไม่มีที่จะไปแล้วมันก็บึมก็ถูก
อ๋อจะข้ามนะ
ใช่มันจะเข้าไปอีกวังครับ ไม่ใช่พออยู่ๆแล้วก็มาถูกอวนเลยไม่ใช่
มันจะไล่อวนก่อนนะ
ครับ
นี่ครับคนรู้ครับหากินมันตลอดนะครับ กับป่าใจเลนนะครับได้หมดนะครับกุ้งหอยปูปลานะครับ มือหนึ่งนะครับนี่มือหนึ่งของท่าพญานะครับรุ่นเขาครับ ดูครับ
ดูครับดูครับ
สดๆนะครับสดๆ
นี่เป็นเลยนะครับเป็นเลยนะครับนี่เป็นอยู่เลยนะครับ
ยังเป็นอยู่นะครับ
ครับเป็นอยู่เลยนะ เพราะมันมีน้ำดูแต่มันมีน้ำอยู่นี่
นี่ครับ
น้ำอยู่
ปกติกับน้ำขึ้นนู่นครับขึ้นเยอะครับน้ำ
ประมาณเม็ดกว่า
เม็ดควาครับปกติน้ำจะขึ้นเม็ดควาครับนี่ดักรอน้ำไว้เลยนี่น้ำลงก็มาเก็บนะครับ
ตอนมาลงไม่ใช่มีน้ำนี่อยู่แบบนี้นะครับอยู่แบบนี้เลยพอมันตอนกลางคืนน้ำก็มันขึ้น
ตอนเช้าต้องลง
อันนี้ตอนเช้าก็มาเอาเองไปเลย
อีกนะ นั่นครับยังเป็นอยู่ครับตัวนี้โอ้โห
นี่อยู่เป็นอยู่นะครับ
ดูครับอุ้ยลุกนิกลุกนิกครับ
นี่ของสดๆเลยนะครับ
โอ้
แต่ขายที่นี่โลละ200ครับโลละ200ขายที่นี่โลละ200นี่ดูครับ
โห เขต2 โลเลยลุง
ครับนี่ดูนะครับ
เกือบ2 โลครับเกือบ2 โลครับนี่ครับเยอะแล้วครับหลายตัวแล้ว โอ้โห ผมครั้งแรกการมาดักนะครับนี่ครับโอ้โหได้นี่ก็ ชื่นใจครับ นี่ครับนักล่าตัวจริงครับ
ในทะเลให้คนนี้ครับแต่บนเขาให้คนนี้ครับ
อ๋อนี่ผมบนเขาครับนี่คนนี้
บนเขาครับ
คุณลุงเกตาเลครับทีนี้ครับเคลอเขาเคลอเลเจอแล้วครับ ช่วงนี้โควิดนะครับว่าจะพาลุงไปขึ้นเขาไม่ได้ไปครับ จะพาไปเก็บสมุนไพรสักหน่อยบนเขา
เอาครับ ตัวที่14 15แล้วนะครับ
จำไม่ได้ครับเยอะเกินนี่ <laughs> จำไม่ได้
เยอะแล้ว
นี่ เยอะครับเดี๋ยวค่อยดูอีกทีครับ โอ้ไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วเดี๋ยวไปดู
ก็ไปดูนะครับนี่
อันแรก
หนึ่งตีนครับอันแรก แล้วก็ไปดูอันสองครับไปดูอันสอง
ครับหลังที่สองครับตามไปเลย ดูครับนู่นภูด่างครับ องครับกี่ละ โอ้สามหลังครับนี่หลังที่สองหลังแรกดูมาแล้ว อันนี้หลังที่สองนะครับจากที่เรามาดักไว้เมื่อวานนะครับ
ไม่ถูกครับหลังนี้ไม่ถูก
โอ้หลังนี้มันก็เห็นนะครับนี่ครับหลังนี้ไม่โดนนะครับ
ไม่โดนครับหลังนี้ครับ
ไม่เห็นนักตัวเลยครับเดินไปเลยก่อนนะไปเดี๋ยวรถมาเก็บรถมานะ ไป ครับเดินไปดูคนนะครับ อุ้ย ตัวมาลุงมาเลยนะนี่ครับดูเดินดูไปก่อนนะน่าจะเข้าลงแล้วนะครับรอบก่อนลุงบอกว่า
แสดงว่าคน นี่ไม่ถูกครับ
ไม่เห็นเลยนะครับ ไม่เห็นนะครับรอบนี้
ไม่มีตัวครับ
มาเลยลุง ตัวใหญ่ก็ไม่เห็นเลยจือเนาะ
เยอะนะ
อุ้ย ไม่มีตัวครับหลังที่สองครับโอ้หลังที่สองพลาดนะครับ พลาดครับนี่หลังแรกนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นต่อหลังที่สามนะครับเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับไปดูหลังที่สามครับ หลังที่สองเรากินได้นะครับไม่ได้ครับหลังที่สอง ไอ้ตัวนาคมันมากินหมดนะครับตัวนาค
นักทะเลนักทะเล
ทะเลกินหมดนะครับเมื่อกี้มันจีกอวนแตกหมดเลย โอ้ติดมันขึ้นด่านมากันนั่นแหละขึ้นลุงนะ
มันไปงูเลยมันก้าวบางก็เดี๋ยวมาครับ
ไม่เห็นนะครับบทที่สาม ไปดูไปเลยก่อน หลังที่สามนะครับลุ้นนะครับ โอ้หลังที่สามน่าใช่เลยครับ ลุงว่าไม่มีตัว ยังไม่ลุง
ตัวเดียว
โอ้ได้หลังแรกครับ โอ้
ไม่บางทีคุณจะวางแล้วก็ได้บางทีเรามาวางซ้ำมันไม่ถูก ก็มีคุณมาวางแล้วบางที
โอ้ได้หลังเรียนครับโอเคนะครับ เก็บก่อนนะครับหลังที่หลังก็ไม่ได้นะครับได้เฉพาะหลังแรกหลังเดียวหลังหนึ่งกับหลังสองหลังแรกกันได้ครับหลังที่หนึ่งหลังที่สองหลังที่สามนี่พลาดครับ ไม่ได้ครับ
ค่อยแค่เอามือเอาไม้ครับเอาไม้
โอเคครับลุงบอกว่าเดี๋ยวค่อยแก้มือใหม่นะครับ
คืนนี้ครับคืนนี้เอาไม้
โอเคครับขอเก็บอวนก่อนนะครับ ลุงบอกว่ามีหนึ่งตัวนะครับได้ตัวเดียวลุงเราไปดูครับได้หนึ่งตัวลุงว่า โอ้ย
ตัวนี้ครับใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวนี้นะครับ
โอ้โหตัวใหญ่นะครับแต่ว่าหนึ่งตัว นู่นครับได้หนึ่งตัวนะครับ หลังที่สามครับมีหนึ่งตัวนะครับ
มีหนึ่งตัวครับหนึ่งตัวครับ
โอ้ยอยู่จุดนี้เลยครับอยู่ ริมทะเลเลย
อยู่ติดกับกลองใหญ่
ไม่รู้ โอ้นั่นครับ
นี่ครับได้หนึ่งตัวครับ
ได้หนึ่งตัว
นาคกินหมดเลยครับนาคตะเล
อันที่สองไหมลุง
อันที่สอง
โอ้
นาคกินหมดเลยครับ
ตัวนาคใช่ไหม
ตัวนาคตะเล มันมีเป็นฝูงนะฝูงหนึ่งประมาณ7-8 ตัวด้วย
โอ้ กี่กวนแอกมาเลยนะ
อ้วนเลย กัดแอกมาเลยกัด
นี่ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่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 
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ประมาณ3 กรัมครับ
โอ้ย
เกือบครึ่งกิโลครับตัวนี้ครับ
สุดยอดครับคุณลุง
ครับ
ผุยครับนี่ครับมือหนึ่งนะครับ ได้มาแค่ตัวเดียวครับหลังที่สาม
ก็รวมแล้วก็ประมาณ 4-5 โลครับ
เป็นยังไงบ้างลุง
เป็นอยู่ ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรตาย
ครับกลองอยู่ครับกลอง
ครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่เสร็จแล้วครับ
ดูครับสดๆครับโอ้โห
เสร็จแล้วครับ ครับ ครับ นู่นตะกลองนะครับตะกลองใหญ่ครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ Konpar กลางเมืองและตีมานนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ